สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ ครับกันอีกครั้งนะครับก็วันนี้ครับจะพาทุกคนครับมาดูอ่าไอเทมสองชนิดแล้วกันที่จะแนะนำให้ดูในวันนี้เนาะ อ่าหนึ่งจะเป็นไอเทมแลกเปลี่ยนครับอันนึงก็จะเป็นอ่าไอเทมเกี่ยวกับแลกเฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะฮะก็ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like ให้ผมกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยแล้วกันนะฮะโอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองพอนทล่านะครับเดี๋ยวอ่ะเราเข้าที่กระเป๋าแล้วกันนะฮะ นี่ครับจะมีไอเทมตัวนี้ครับชื่อว่า Star Strawberry นะครับเป็นไอเทมแลกเปลี่ยนนะครับนี่ครับได้มาจากการทำกิจกรรมเฟเลตนะครับผม ก็คือเราอ่านี่ครับทำการเอาเค้กห้าชิ้นที่เราตีมอนมามาแลกเนาะเปิดกล่องมามันจะให้เราเลือกนะครับ มันจะมีบูปินเครื่องประดับแล้วก็นี่ครับ Star Strawberry นะ นี่ครับเมื่อเรากดเข้ามานะเราสามารถเอาเจ้าอ่า Star Strawberry ครับมาแลกได้นะครับ แล้วก็จะมีไอตัวขาวๆนี่ฮะอันนี้ต้องเปิดจากกล่องนะฮะถึงจะได้มานะ นี่ครับก็จะเป็นพวกอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น headwear ครับเป็น headwear นี่ครับ Doppelganger ครับเบนาร่านะครับ อันนี้ค่อนข้างดีนะ โจมตีทุกธาตุบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ignore def นะ ignore m def ด้วยนะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะได้ยากครับต้องใช้ไอ้ขาวๆสี่ชิ้นเลยนะฮะ ก็หลักๆแล้วกันจะพูดถึงในเรื่องของเจ้า Star Strawberry นะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นการ์ดครูเซอร์นะฮะแล้วก็การ์ดคิมมี่นะครับนี่ครับ เจ้า Star Strawberry นะครับอ่าเมื่อเราสะสมครบสิบชิ้นนะเอาไปแลก Overall Box ได้นะครับนี่ครับเมื่อเราเปิดมาครับมันก็จะ drop อ่าสุ่มเป็น headwear หนึ่งอันหนึ่งชิ้นนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะจะเป็นออกมาเป็นอะไรนะ ก็ให้สะสมแล้วก็มาทำการแลก กันได้นะครับผมโอเคครับอีกไอเทมหนึ่งนะครับที่จะ แนะนำครับก็คือเจ้าอ่า นี่ครับ อีส่วนของ อ่าไอเทมที่ drop จาก ที่เราไปตีมอนมาก็เป็นพวกเอลอะครับ เมื่อเราเปิดกล่องเอลที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วเนาะมันก็จะได้อ่าไมโซมาแล้วก็เฟคอยนะครับอันนี้ผมเหลืออีกสองชิ้นก็ไปแลกเครื่องประดับไปแล้วฮะแล้วก็มีอีกชิ้นนึงครับที่น่าสนใจเนาะ เป็น Home Delivery Voucher นะครับผมอันนี้จะเป็นไอเทมแลกเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์นะครับเราสามารถกดใช้งานได้เลยนะฮะ มันจะลิงก์ไปที่เฟอร์นิเจอร์พิเศษนะครับนี่ครับ ก็ อ่า Delivery and Home นะครับไอตัว Home Delivery เนี่ยไอตัวที่เป็นการ์ดที่เป็นเก้าอี้สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับมันก็เหมือนตัวแทนเหรียญแมวแหละครับเราก็สะสมไปได้นะครับมันจะมาตามอีเวนต์ต่างๆเท่านั้นนะครับนี่ครับไอเทม ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เนาะ เราก็สามารถเอาเหรียญแมวครับหรือเจ้า Home Delivery มาแลกได้นะครับ ก็อันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ มันจะเพิ่มเยอะนะครับ เอ ที เค บวกสี่ เอ็ม ที เค บวกสี่อะไรเงี้ยครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์สุด Exclusive นะครับผม อ่ะ มีแบบเสียเงินด้วยนะครับ ต้นคริสต์มาสนี่ก็ อ่า ไม่ใช่ต้นคริสต์มาส อ่า ต้นคริสต์มาสเล็กนะฮะ นี่ครับ นี่เลื่อนลงมานะ เดี๋ยว อันนี้ให้ดูในส่วนของแมวก่อนนะครับ อันนี้ถ้าใครมี อ่า เหรียญแมวหรือ Home Delivery Voucher นะครับ ก็มาแลกกันได้นะ ผมจะไล่เรียงให้ดูให้หมดแล้วกันว่าอันไหนเพิ่ม เอ ที เค เพิ่มอะไรบ้างนี่ครับ อันนี้ก็เพิ่มเยอะนะฮะ เอ ที เค สาม เนาะ พวกหุ่นหิมะนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เลย ที่ใส่ซองจดหมายนะ นี่ อันนี้เสียเงินครับ ห้าแสนเซนีเนาะ ก็ปลดล็อก เอ ที เค หนึ่งจุดห้า นะครับผม Max เอส พี สามสิบ เนาะ เป็นต้นคริสต์มาสแล้วผมจะลองซื้อดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าชิ้นไหนครับที่เพิ่ม เอ ที เค ได้นะ อันนี้ก็เอาไปทำอัปเกรดเพิ่ม เอ ที เค ได้ในสมุด อ่า คู่มือผจญภัยได้นะครับผม นี่ครับ ไอหัวกวางเรนเดียร์ก็ได้นะครับ หนึ่งจุดห้า นะ นี่ครับ กดมาก็ เอ ที เค บวกสามแล้วอ่ะ ก็แค่เสียเงินซื้อนิดเดียวเองครับ ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะฮะ ก็เรื่องการ สร้างเฟอร์นิเจอร์ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวละครแล้วกันนะครับ ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะ วิธีเพิ่มความสามารถของตัวละครนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ แต่นี่เป็นไอเทมพิเศษแล้วกันนะฮะ มีใน Homeland Store เท่านั้นนะที่จะมีขายนะครับ อันนี้จะเป็นไอเทมอีก อ่าเฟอร์นิเจอร์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในหมวดของ outdoor เนาะ นี่ครับ เป็น อ่ารูปร่างแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ปลดล็อกได้เยอะนะ แต่ว่าต้องใช้เหรียญนะครับ มันเป็นสุ่มกล่องนะกันนะครับ ประมาณนี้นะ เราต้องใช้เหรียญแมวแรกนะครับ หรือ Home Delivery Voucher นะฮะ ก็เปิดมาจะเป็นแพ็กเกจนะฮะ แพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ไปลองแลกกันได้นะครับ ไอเทมแรกสองอย่างครับที่ผมมาแนะนำในวันนี้แล้วกันนะฮะ สืบเนื่องมาจากการตีมอนในกิจกรรมวันสองวันนี้นะครับ ก็จะ drop ของประมาณนี้แหละ มีทั้งใบเปิดกาชาตู้ใหม่นะ แล้วก็มี Home Delivery Voucher นะครับ แล้วก็มีพวกนี่นั่นครับ เฟคงเฟคอยเพียบไปหมดนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันก็ให้ทุกคนไปลองทำกันดูแล้วกันนะฮะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like นะผม กด share นะ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในใหม่คลิปหน้าผม see you again นะผม สวัสดีครับ